พับหมีโคอาล่าจากกระดาษแบบง่ายๆนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย
กระดาษที่ใช้ในวันนี้ขนาด สิบห้าคูณสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ลำดับแรกนะ พับครึ่งค่ะ แล้วก็พับครึ่งของครึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็พับครึ่งลงมาแบบนี้ค่ะ กางออกนะคะ แล้วก็พับเข้าไปนะคะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็พับขึ้น แล้วก็พับครึ่งแบบนี้เลยค่ะ คลี่กระดาษออกมานะคะ จากนั้นก็พับแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ พับตรงมุมนะคะ ทั้งสองมุมนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นพับแบบนี้นะคะ ดันกระดาษเข้ามานะคะ ให้กระดาษอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ เอาออกแล้วก็ดันเข้ามาแบบนี้ค่ะ จากนั้นวางกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วก็พับปลายตรงนี้นะคะ ออกมาแบบนี้ค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นพลิกกระดาษค่ะ ดันกระดาษกลับมาหมดเลยนะคะ วางกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ พับเข้าไปแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นการมาร์กนะคะ นี่นะคะ ให้เป็นเส้นนะ สองฝั่งเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็พับกระดาษนะคะ ให้อยู่ในลักษณะนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงปลายตรงนี้นะคะ เราพับมุมนะคะ นี่นะคะ เข้าไปนิดนึงนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พลิกกระดาษค่ะ จากนั้นพับกระดาษเข้ามานะคะ ทั้งสองฝั่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับออกไปครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ พับกระดาษกลับไปแล้วพับมุมนะคะ เข้ามาค่ะ แบบนี้ค่ะ ทั้งสองฝั่งเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็คลี่กระดาษแล้วก็พับตรงมุมตรงนี้นะคะ เข้ามาด้านในนะคะ ตามรอยประที่เราทำเอาไว้แล้วก็พับออกนะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหม นี่ แบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ดันกระดาษออกไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็พับตรงมุมนะคะ แบบนี้ค่ะ พลิกกลับมาแค่นี้เราก็ได้หมีโคอาล่าจากกระดาษเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นวาดตาวาดจมูกนะคะ ใช้เมจิกสีดำนะคะวาด นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหมีโคอาล่าของเรานะคะ ไม่ยากเลยสามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ